วัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง พี่น้องเหลียวเบิ่งติล่ะ บักพริกคือสุกเป็นตาหวานแท้ พี่น้อง แดงองตรงเองเต็งอยู่ แต่สะออนพี่น้องเอ้ย พู้นนะ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ สิพามาเบิ่งค้างบักถั่วเด้อพี่น้อง นี่บักถั่ว มื้อนี้บ่ได้เก็บไปตลาด เพราะว่าหน่วยเริ่มน้อยลงแล้ว แต่ว่ารุ่นสองเพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ออกตามโคนต้น ออกตามเหง้าต้น แบบหลายเลยพี่น้อง พู้นนะ แต่สะออนคือหยังนี่ ดอกเป็นตาออนซอน เป็นตาออนซอน พู้น ดอกก็ยังดก ยังดกยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าหน่วยก็ยังงามคือเก่าอยู่ นี่ สังเกตว่าหน่วยยังงามคือ เก็บตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมเด้อพี่น้อง เริ่มเก็บ 10 ตุลาถึงวันนี้ 15 พฤศจิกาก็ยังออกลูกออกดอกอยู่ ก็ยังออกหน่วยออกดอกคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องพู้นนะ นี่ ถั่วค้างนี่นี่โดนเติบแล้วพี่น้อง เริ่มเก็บแต่วันที่ 10 เริ่มจะมีเพลี้ยมากินเด้อค่ะ เริ่มจะมีเพลี้ยมาลง นี่ แต่ว่าก็มีตัวซอยคือมด เพลี้ยนี่ถ้าได้กัดกินต้นใดหน่วยใดก็จะเฮ็ดให้บ่เจริญเติบโตเลยเด้พี่น้อง เฮ็ดให้ยอดบ่แตกบ่โป่งเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพลี้ยน่ะจะไปกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้เนาะ ของยอดไม้ นี่พี่น้อง หน่วยก็ยังหลายอยู่ หน่วยยังดกยังงาม แต่ว่าก็พอได้กินอยู่พี่น้อง พู้นนะ นี่รุ่นสองที่เฮาปลูก รุ่นสองที่ปลูก แล้วก็รุ่นสองที่ออกดอกในต้นเนาะ รุ่นสองที่ปลูกก็งาม กำลังขึ้นค้าง บ่แม่นขึ้นค้างติล่ะ <laughs> กำลังแตกสี่ใบค่ะ จะเอาขึ้นค้างตัวเก่านี่ล่ะพี่น้อง สิเอาขึ้นค้างเก่าที่มีไว้เนาะ พอขึ้นค้างแล้วเฮาก็จั่งสิตัดต้นที่อยู่ในกระสอบออก เป็นการประหยัดพื้นที่แล้วก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ อันนี้มีหนอนลงเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง ไม่ได้ใช้สารเคมีเด้อ นี่ หน่วยก็ยังคงความดกอยู่คือเก่านะคะ ดอกออกเรื่อยๆ ตามโคนต้นเนาะ ดอกก็ออกเรื่อยๆ ตามโคนต้น พู้นนะ ดอกแบบหลายเลยพี่น้อง หน่วยก็ยังงามคือเก่าเลย อันนี้เป็นรุ่นที่สองคือกัน รุ่นเดียวกันนะคะ กับรุ่นนี้ ที่กำลังปลูกอยู่ตอนนี้ กำลังจะเฮ็ดค้างให้เพิ่นเด้อพี่น้องนี่ กำลังทำค้างขึ้น ปลูกหม่องละเล็กละน้อย รุ่นละเล็กละน้อย ก็พอบ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้อง ได้กิน ได้ขาย เหลือกินก็ขาย เหลือขายก็จั่งกินนะคะ นี่ตามนี้เลย ดอกยังคงออกมาเรื่อยๆ เด้อ นี่ มองทางนี้ไปก็จะเห็นดอก ดอกอยู่ข้างบนก็จะเป็นขาวๆ อยู่พี่น้อง หน่วยก็ยังเหลือหลายอยู่ นี่มองไปจากนี่ นี่ นี่เป็นมะเขือเทศเด้อค่ะ ที่ปลูกใส่ในกระถาง ปลูกใส่ในตะกร้า มีพริกพร้อม มะเขือเทศนำ ชุดตำเลยเด้อพี่น้อง ชุดตำ ปลูกเทื่อเดียวได้ก็ได้ตำกินเบิดซุอย่างเลย ได้เครื่องตำไปพร้อม มะเขือเทศกำลังออกดอกพี่น้อง ถั่ว สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อที่จะได้เบิ่งคลิปต่อๆ ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า